ตัวเลขออกมาแล้ว สิบเอ็ด เดือนแรกเหลือแค่เดือนสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับต่างชาติที่จะมาประเทศไทยเข้าเป้าหรือไม่เข้าเป้าปรากฏว่า สิบเอ็ด เดือนแรกไม่ถึง สามสิบ ล้านคนครับสำหรับต่างชาติเที่ยวไทยนะฮะ ท่านผู้ชมครับปลัดกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับนันทริยาทวีวงศ์เนี่ยก็แถลงเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้าประเทศไทยนะครับปรากฏว่าตัวเลขเขาออกมาเรียบร้อยแล้วสะเด็ดน้ำเรียบร้อยเลยหนึ่งมกราคมถึงสามสิบพฤศจิกายนก็คือสิบเอ็ดเดือนแรกปีนี้นะครับปรากฏว่ามีต่างชาติเดินทางเข้าไทยนะฮะ ยี่สิบเก้าล้านคน เอาเอาแบบเอาเป๊ะๆนะฮะยี่สิบเก้าล้านหกแสนสามพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ดคนไม่ถึงสามสิบล้านครับ ไม่ถึงสามสิบล้านนะฮะในขณะที่สิบเอ็ดเดือนแรกเพราะฉะนั้นจากเป้าที่ไม่ว่าคือเป้ามันเยอะเหลือเกินน่ะคือเป้ารัฐบาลด้วยเป้ากระทรวงท่องเที่ยวด้วยเป้าทททอีกต่างหากเป้าเอกชนอีกเอกชนก็มีทั้งเป้าพวกสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอีกเนี่ยนะครับสารพัดเป้าเลยนะคือหลายเป้ามองว่าสามสิบสองถึงสามสิบสามล้านคน อ้าวเดี๋ยวจะดูกันครับว่าเพราะตอนนี้ ยี่สิบเก้าจุดหก ล้านเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเติมเข้ามา high season นะครับแต่เดี๋ยวจะดูเขาว่าเติมได้หรือไม่ได้เดี๋ยวต้องมาว่ากันนะฮะแต่พอเขาแถลงออกมาดิชัดและยี่สิบเก้าล้านคนนะฮะและโดยเฉพาะพอเขาแบ่งเป็นรายสัปดาห์เพราะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนคือสัปดาห์ที่สี่เนี่ยปรากฏว่านักท่องเที่ยวชะลอการเดินทางจากทุกประเทศที่มาไทยนะครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวกลุ่มตลาดระยะใกล้ที่ว่า short haul นะฮะใกล้เลยฮะบินไม่เกินห้าชั่วโมง บินไม่เกินสามชั่วโมงแถวเนี้ยเอเชียอาเซียนทั้งนั้นเลยนี่นะครับปรากฏว่าโอ้โหหายไปตั้ง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะในสัปดาห์ที่ผ่านไปนี่นะครับและนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะฮะ จำนวนนักท่องเที่ยวกลุ่มตลาดมาเลเซียลดลงนี่ผลกระทบจากอะไรรู้ไหมฮะ น้ำท่วมหาดใหญ่ ครั้งรุนแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า ปีนะครับเพราะอะไรครับหาดใหญ่คือจุดหมายปลายทางท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของคนมาเลเซียและสิงคโปร์ และน้ำท่วมเข้าหาดใหญ่ถูกไหมฮะและนั่นแหละครับก็ส่งผลกระทบไปอีกเก้าจังหวัดอีกส่วนที่เหลือดังนั้นตอนนี้ทั้งมาเลเซียทั้งสิงคโปร์ตอนนี้กลับประเทศไทยเออโทษนะกลับประเทศต้นทางไปหมดเป็นที่เรียบร้อยทีนี้ผลกระทบพวกนี้ถามว่ามันจะกลับมาได้ทันไหมชดเชยได้ทันไหมในช่วง high season เพราะตอนนี้เราเข้าธันวาคมมาแล้วนะฮะจนถึงวันนี้สี่ธันวาคมกันแล้วแล้วก็จะมีการ เทศกาลช่วงคริสต์มาสอีฟช่วงปลายปีอันนี้ต้องมาว่ากันนะครับว่าทันหรือไม่ทันแต่ดูจากสถานการณ์นะครับภาพที่ท่านผู้ชมเห็นความเสียหายที่เกิดขึ้นเอาแค่เฉพาะเคลียร์ในพื้นที่ของประชาชนคนไทยชาวหาดใหญ่เนี่ยนะฮะก็ยังไม่รู้เลยครับว่าสิบสี่วันนี้จบหรือไม่บ้านเมืองสะอาดไหมกลิ่นขยะสาบโคลนต่างๆหายหมดหรือไม่ขยะถูกจัดเก็บเป็นที่เรียบร้อยหรือเปล่าเติมแต่งบรรยากาศกลับมาให้ทันก่อนจะถึงคริสต์มาสอีฟได้หรือเปล่าอันนี้เป็นเรื่องที่ ท้าทายมากนะครับแล้วก็ลุ้นกันทุกฝ่ายด้วยนะฮะแต่ว่าดูจากสภาพแล้วเราต้องยอมรับนะครับว่าแม้แต่ภาคเอกชนยังบอกเลยครับว่าความเสียหายในหาดใหญ่เป็นวิกฤตระดับสี่เทียบเท่าได้กับสึนามิในปีสี่เจ็ดที่พัดถล่มเข้าประเทศไทยนะครับทีนี้พอปรากฏว่านักท่องเที่ยวหายไปหมดเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะอำเภอหาดใหญ่มีน้ำท่วมทุกพื้นที่ก็เลยทำให้ชาวมาเลเซียในเดือนในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนที่เข้าหาดใหญ่เนี่ยติดลบ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ลบเกือบครึ่งเลยนะฮะเพราะฉะนั้นภาพรวมทั้งหมดในสัปดาห์ทั้งหมดเนี่ยนะครับของสัปดาห์ที่สี่เดือนพฤศจิกายนเนี่ยต่างชาติเข้าไทยมีเพียง หกแสนสามหมื่นห้าพัน คนถ้าไปเทียบกับสัปดาห์ที่สามพฤศจิกายนตอนนั้นก็กลายเป็นว่าหายไปถึง ห้าหมื่นหกพัน คนลบ แปดจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ คิดแล้วนะครับเฉลี่ยแล้วนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้าประเทศไทยก็เฉลี่ยวันละ เก้าหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบห้า คนนะฮะอันนี้เรามาดูกันนะครับในในในสัปดาห์ที่สี่ของพฤศจิกายนนะครับห้าอันดับแรกจีนก็ยังเข้าเยอะคือ เจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย กว่าคนอันดับสองคืออินเดีย ห้าหมื่นหกพัน กว่าคนรัสเซียมาอันดับสามครับ ห้าหมื่นหนึ่งพัน กว่าคนมาเลเซียมาอันดับสี่ สี่หมื่นสี่พัน คนนะฮะและก็อันดับที่ห้าคือเกาหลีใต้ สามหมื่นหนึ่งพัน คนนะครับทีนี้พอเรารวมกันเลยมาดูข้อมูลเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมนี่ก็สดๆร้อนๆเหมือนกันนะครับ ข้อมูลวันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะครับ ปรากฏว่า นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไทย สิบเอ็ด เดือนแรกจบเบ็ดเสร็จเรียบร้อย ยี่สิบเก้าล้านหกแสนสามพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด คน เทียบกับ สิบเอ็ด เดือนแรกในปีที่แล้วปรากฏว่า ลดลงถึง เจ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ดูไปดูมาและตลอดทั้งปีนี้เป็นไปได้ว่าการท่องเที่ยวของบ้านเราเนี่ยนะครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเข้าไทยจะลบประมาณแถว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับนะฮะจากเมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับซึ่งตรงนี้รายได้จากการที่ท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาทั้งหมด ยี่สิบเก้าจุดหก ล้านคนเนี่ยนะฮะสะสมแล้วตอนนี้ หนึ่งจุดสามเจ็ด ล้าน ลดเหมือนกัน ลบ สี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น จำนวนหัวก็ไม่เข้าเป้า รายได้ก็ไม่เข้าเป้าแถมต่ำกว่าเป้าจากปีที่แล้วเพราะเป็นกลายเป็นว่าทั้งหัวจำนวนหัวและรายได้ติดลบเมื่อเทียบกับปีที่แล้วด้วยนะครับเอาเรามาดูกันนะครับ สิบเอ็ด เดือนแรกของท็อป สิบ ต่างชาติที่เข้าเมืองไทยยังเป็นมาเลเซียอยู่นะฮะ มาเลเซียเนี่ย สี่จุดหนึ่งเจ็ด ล้านคนจีนตกมาเป็นอันดับสอง สี่จุดหนึ่งศูนย์ ล้านคนอันดับสาม อินเดีย สองจุดสองสอง ล้านคนอันดับสี่ รัสเซีย หนึ่งจุดหกสาม ล้านคนอันดับห้า เกาหลีใต้ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ล้านคนนะครับอันดับหกนี่ญี่ปุ่นลงมาอยู่ตรงนี้ฮะยังไม่ถึงล้านเลยนะครับ เก้าแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับอันดับเจ็ดอเมริกันนะฮะหรือว่าจากสหรัฐอเมริกา เก้าแสนห้าหมื่นสามพัน นะครับส่วนสหราชอาณาจักร ยู เค อันดับแปด เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน นะครับส่วนไต้หวันมาอันดับที่เก้านะครับ เก้าแสนหนึ่งพัน และตบท้ายด้วยสิงคโปร์มาอยู่อันดับที่สิบนะครับ แปดแสนห้าหมื่นสองพัน นี่คือสิบอันดับแรกของนักท่องเที่ยวต่างชาติใน สิบเอ็ด เดือนแรก ยี่สิบเก้าจุดหก ล้านคนนะครับเป็นว่ารายได้ตกยอดหัวตกติดลบจากปีที่แล้วโอกาสจะฟื้นก็คงจะเป็นเรื่องต้องรอเวลากันต่อไปท่านถามท่านผู้ชมเลยนะครับท่านผู้ชมคิดว่าท่านผู้ชมให้เวลาอีกกี่ปีครับ ที่ต่างชาติจะเข้าประเทศไทยฟื้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สี่สิบ ล้านคน ให้เวลากี่ปีครับผมมีตัวเลือกนะสอง สาม สี่อ้าว ถ้าใครคิดว่าอีกสองปีพิมพ์สองถ้าใครคิดว่าสามปีพิมพ์สามถ้าใครคิดว่าสี่ปีพิมพ์สี่ทำไมไม่ให้หนึ่งปีรู้ไหมฮะเพราะไงปีหน้าก็ไม่ก็ไม่มีทางเก็บกลับไปสี่สิบล้านคนฮะเพราะปีนี้ลบเจ็ดนะฮะถ้าจะตี turn ให้เสมอขึ้นไปเนี่ยต้องทำเป็นเท่าตัวเลยนะครับคือเกินสิบ สิบสอง สิบสามเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะฮะเพราะมันต้องชดเชยจากปีนี้ที่ลบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ด้วยถูกไหมฮะและนั่นก็หมายความว่าตอนนี้ ครบหกปีแล้วที่ท่องเที่ยวบ้านเราไม่สามารถกลับไปฟื้นเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือทำสถิติ new high ใหม่ที่สี่สิบล้านคนได้เลยขณะที่เพื่อนบ้านตอนนี้ฟื้นกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับงั้นถามท่านผู้ชมแล้วนะครับท่านผู้ชมให้เวลากี่ปีครับที่ต่างชาติจะกลับมาเที่ยวเมืองไทยฟื้นเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำสถิติใหม่แตะสี่สิบล้านคนได้สองปีสามปีหรือสี่ปีชอบเลขไหนกดเลขนั้นส่งมานะครับ